กันใหม่เช่นเดิมนะคะ วันนี้มาเจอกันในวิชาบูรณาการภาษาไทยนั่นเอง เรื่องการอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระอา โดยมีพยัญชนะต้นสองตัวนั่นเอง และมีรูปวรรณยุกต์อ่ะนะคะอ่ะเราจะมาทบทวนสัปดาห์ที่แล้วอ่าเช่นฟออาฟาฟาไม่โทฟ้านั่นเอง แต่ฟอฟันเราจะผันเสียงห้าเสียงไม่ได้ เพราะเขาเป็นอักษรอะไรคะ อักษรต่ำนั่นเองนะคะ เราจะผันได้ห้าเสียงก็คืออักษรกลางใช่ไหมคะ เช่นกอากาใช่ไหมคะกออากากาไม่เอกากออากากาไม่โทกากออากากาไม่ตีกากออากากาไม่จัตวากานั่นเอง แต่วันนี้เราจะมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น ปอลออาปลาไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ปลาอันนี้แปลว่า สัตว์น้ำใช่ไหมคะ ที่เราทานกันปลานะคะ จะมีหลายปลาเลยใช่ไหมคะอ่ะแปลว่าปลาที่เป็นสัตว์นะคะ ปอลออาปลาปอปลาอ่านออกเสียงปอนั่นเองลอลิงอ่านออกเสียงลอนะคะ เป็นคำควบด้วยนะคะ ต่อไป หอหีบอ่านว่าหอนั่นเอง นอหนูอ่านว่า นอใส่สระอา เติมวรรณยุกต์เสียงโท หอนออาหนาหนาไม่โท หน้านั่นเอง หน้าใครคะ อ่า น่ารักหรือหน้า หน้าใบหน้าเรา ใบหน้าเรานั่นเอง เก่งมากเลย อ่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่าน
ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งโห โหดจัง กระต่ายกลัว เอาเป็น ไก่จิกปลาดุกตายบนอ่าง อืม ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เอาเป็น แอบบอก กุ้งตามจีบปลาดาว อ่าฮ่าฮ่าเด็ดจริงๆ แต่ถ้าจะให้เด็ดกว่านี้ ต้อง เจ๊ดูบ่อปลากับอาตี
คุยกันภาษาหมู่บ้านอักษรกลางอยู่เหรอคะว่องไวแหลมคม
ครับพี่เอม วันนี้เพื่อนๆฟันน้ำนมจะมาโชว์เสียงดนตรีของหมู่บ้านอักษรกลางครับ มันไปชมเลยละกันครับ
ไม้เอกไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่มีเสี ยงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดี ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา กอ อากา ไม่ใช่กาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูการเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรี ดูดีดีเมื่อมีไม้มา กอ อากา กออากาไม่เอกกา กอ อากาไม่โทกา กอ อากาไม่ตรีกา กอ อากาไม่จัตวา กา กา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  อักษรกลางกับสระอาเอาไม้ไม่ใช้ได้ทั้งสี่ตัว กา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  จาจ่าจ้าจ๋าจ๋า ดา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  ตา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  บาบาบ้าบาบา ปาปาป้าปาป๋า อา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  อักษรกลางกับสระอาเอาไม้มาใช้ ได้ทั้งสี่ตัว
มออามา อ่านว่า มออามา หมา อ่านว่า หอมออาหมา นา อ่านว่า นออานา หนา อ่านว่า หอนออาหนา มี อ่านว่า มออีมี หมี อ่านว่า หอมออีหมี รู อ่านว่า รออูรู หรู อ่านว่า หอ รอ อู หรู
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอจะอ่านได้ไหมคำแรกอ่านว่า ปอลออา ปลาเขียนหัวกลมๆใช่ไหมคะและฝึกอ่านนะคะอ่ะให้คล่องนะคะมีไม่กี่คำหอนออาหนาหนาไม่โทหน้าเก่งมากเลย หอมออาหมา อ่าหมาก็คือสุนัขนั่นเองอะไรอีกอ่าหอยออาหยาหยาไม่โทย่าย่าตัวนี้ยอผู้หญิงอ่านว่ายออ่าเพราะย่าย่านั้นก็คือเป็นพืชใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยอ่าอ่าเขียนเสร็จแล้วฝึกอ่านให้คล่องด้วยระบายสีให้สวยงามคุณครูมุ่ยรอติดตามผลงานนะคะเด็กเริ่มเก่งและทำงานสวยมากเลย เยี่ยมไปเลย